สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็ได้เล้งมานะครับผม โอ้ยมีแต่เนื้อนะครับนี่เนื้อ เล้งงามครับมื้อนี้ ผมก็สิทำการลวกก่อนนะครับก่อนสิไปต้มนะครับลวกไปเลยครับ เป็นการลวกให้เมือกมันออกนะครับ ให้ข้าวมันออกครับก่อนที่จะไปทำต้มซุปครับผมระวังรอ เดือดสักพักนะครับ นี่ก็คือห้วยซัวนะครับ เป็น ของจีนนะครับก่อนที่ไปใส่ต้มก็เอามาแช่น้ำไปก่อนนะครับเพราะว่าเวลาพอต้มแล้วมันสิใสนะครับนี่ ผมก็จะมาหั่นมันมันฝรั่งถ่านะครับ ถ้า ให้น้ำมัน หมูมันเดือดนะครับ ตอนนี้ไปเลยครับผมนี่ อืม ใส่ไปครับมันฝรั่ง ตอนนี้ไปเลย หอมหัวใหญ่ครับผม จัดไปเลย อืม ตอนนี้ไปเลยครับพาเครื่องพาเครื่อง เป็นสี่ชิ้นแล้วครับ อืม ใส่ลงไปเลยครับ เออเฮียจำ เอาละบาดนี้พอน้ำเดือดแล้วเขาก็ปิดแก๊สนะครับผม น้ำเดือดแล้วก็ใส่มันฝรั่งกับหัวหอมเอาพริกไทยดำลงไปครับผม นี่ครับเล้งที่เขาลวกไว้นะครับ ใส่ลงไปเลยครับผม นี่ ใส่ลงไปเลยครับผม ปิดฝาไว้ครับผมยาวๆครับผม ชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงแล้วครับ นี่ครับหลังจากต้มมาสองชั่วโมงครับน้ำเขาก็สิใสๆแนวนี้เลยครับ สิบ่มีฟองบ่มีหยังให้เฮาอันนั้นเนาะครับ นี่พอได้ทีแล้วเขาก็ใส่เกากี้ลงไปเลยครับผมนี่ ถ้าใส่เร็วมันก็จะ เปื่อยเนาะครับมันก็จะบ่เป็นตากินครับนี่ นี่โครงหมูครับ นี่เล้งมันเปื่อยๆครับผมพี่น้อง นี่ นี่สำหรับห้วยซัวนะครับ ไอ้ที่เฮาแช่ไว้ก่อนเฮามาต้มนี่ครับ มันก็จะออกมาใสๆแนวนี้นะครับผม มันก็จะเป็นตากินครับผม นี่ อืมกระดูกเล่งไปเปื่อยๆครับผม อืมเปื่อยๆครับผมนี่ เปื่อยเบิดแล้วครับ เอาครับผมแซ่บคือเก่าครับผม ขอบคุณครับที่รับชม